สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะฮะกระแสวันนี้คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของทางเอ่อเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องกันมาคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของแก๊งวัยรุ่นนะฮะที่เข้าไปแล้วก็ไปกระทืบนะฮะ บุคคลที่อยู่ในโรงพยาบาลก่อนหน้านั้นเนี่ยเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วก็ไปต่อยหมอนะฮะแล้วก็แน่นอนครับว่าเรื่องราวมันเป็นประเด็นใหญ่โตขึ้นมาเลยระหว่างสองแก๊งก็คือแก๊งหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือแก๊งโรงเหล็กนะครับส่วนอีกแก๊งหนึ่งคือแก๊งมหาวงแน่นอนครับว่าทางฝั่งแก๊งโรงเหล็กเขาไม่เคยออกมาพูดเลยนะฮะวันนี้ทางครอบครัวแก๊งโรงเหล็กเขาจะออกมาพูดบ้างนะครับว่า เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นก่อนจะไปมีเหตุนะฮะที่โรงพยาบาลเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงแล้ววันนี้เนี่ยทำไมเขาถึงต้องออกมาพูดนะครับวันนี้นะครับพูดคุยทางแม่ผู้บาดเจ็บนะฮะคือแม่นุ้ยและยายเหนียงนะครับรวมถึงทนายสงกรานต์นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนพูดคุยกับทางทนายสงกรานต์ขออนุญาตคุยกับทางนี้ก่อนนะฮะเออคุณแม่แล้วก็คุณยาย
ครับ
ลูกแม่ชื่อ
น้องบอลพิทยาสุพัฒนากรค่ะ
น้องบอลนะฮะน้องบอลอายุเท่าไหร่
ค่ะ สิบเก้าปีค่ะ
อยู่ฝั่งโรงเหล็ก
ใช่ค่ะ
ไปมีเรื่องกับเขาด้วยไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้มีเรื่องกับเขาเลย
ไม่ได้มีเรื่องในเบื้องต้นเลยค่ะคือน้องเป็นโดนเป็นฝ่ายโดนกระทำที่โรงพยาบาลค่ะที่เขาบุกเข้ามา
อ้าวแล้วน้องไปไปโรงพยาบาล
คือน้องไปรอฟังข่าวของทางนายแจ็คอะค่ะเพื่อนของเขาที่ได้รับบาดเจ็บในเบื้องต้นที่เขาวิวาทกัน
ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยไม่ได้อะไรเลยแค่ไปเยี่ยมเพื่อนว่าเพื่อนอ่ะถูกตีก็เลยไปที่โรงพยาบาลเท่านั้นแต่แก๊งมหาวงมา
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลปู่เจ้าถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เมืองสมุทรปู่เจ้าแล้วก็เอาก็นี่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 ป่ะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะน้องเนี่ยค่ะลูกชาย
คนนี้ใครคนนี้ คนนี้ลูกชายลูกชายของคุณแม่นะ
ใช่ค่ะ
กำลังหนีเห็นไหมคะ
เขากำลังหนีอยู่เขาไม่รู้เรื่องเลยไม่เกี่ยวเลยแล้วโดนแบบนี้โดนต่อยโดนต่อยอย่างนี้
น้อง ไม่รู้ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะหลานเลยค่ะ
เอาอุ้ยตีหัวเนี่ยนะฮะ
เนี่ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยน้องพยายามจะหนี
อ่า
แล้วยังมีภาพที่ยังต่ออยู่อีกอะค่ะยังไม่หมด
แล้วเมื่อกี้ที่เอาถังไปเขวี้ยงเขาคืออะไร
ก็คือพยายามต่อสู้ไงคะเพราะว่าดูทั้งพวกเขาลุมเข้ามาค่ะ
อ่า
นี่ค่ะน้องก็โดนยังโดนอยู่
นี่คือบอล
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
เห็นไหมคะ
เนี่ยค่ะ ไม่ได้หมดแค่แค่นี้นะคะ พอตำรวจมีการมาห้ามปรามในครั้งแรก น้องยังลุกออกจากที่เกิดเหตุไม่ได้น้องยังเจ็บสาหัสอยู่
สมองบวม
ตอนนี้เบื้องต้นสมองก็คือว่าน้องค่อนข้างเจ็บอะค่ะแต่ก็คือว่า ยังยังได้รับการรักษาอยู่
นั่นนะ นั่งอยู่มุมจอนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวดูค่ะ
อ่านี่นะดูไปเรื่อยๆนะอันนี้คือตำรวจมาห้ามนะฮะ
ค่ะมาห้ามในรอบแรก
แล้วนี่คือตัวบอลคือลูกแม่เนี่ย
ใช่ค่ะ
วันที่เขามีเรื่องกันในซอยบ้านเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยนะ
ไม่อยู่เลยค่ะ
นี่คือที่เขามาโรงพยาบาลแห่งนี้แค่จะมาเยี่ยมเพื่อน
ใช่ค่ะ
อ่า เนี่ยนะฮะ แม่ยายเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นก่อนเอาตั้งแต่แรกก่อนที่ไอ้เจ้าแก๊งเนี้ยเขาจะบุกไปที่โรงพยาบาลมันมีอะไรฮะมันมีเหตุอะไรก่อน
เริ่มแรกเลยก็คือว่าอย่างที่เบื้องต้นที่ข่าวได้ออกมาคือว่ามีนายคนหนึ่งที่เป็นต้นเรื่องค่ะ
แฮก แฮกนะอ่าพูดได้เลยแม่เออแฮก
ค่ะก็คือว่าเหมือนกับอยากจะเข้าไปทำการซื้อขายกับยาเสพติดกับ
เป็นยาบ้าสิบเม็ด
ค่ะ
ไปแลกสว่านเขาว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะตามที่เขาให้ข่าว
อ่า
แต่ว่าไม่ได้มาแลกกับทางกลุ่มบ้านของเจ๋งที่เกิดเรื่องนะคะ
เดี๋ยวนะบ้านแม่อยู่ในซอยโรงเหล็ก
ค่ะแต่ว่าเหตุที่เกิดเรื่องคือบ้านของเจ๋งค่ะ
อยู่ในซอยโรงเหล็กไหม
เพราะว่าเขาบุกเข้าไปที่บ้านของเจ๋งใช่ค่ะซอยเดียวกัน
โอเคหลังจากนั้นคือแฮกเข้าไปที่บ้านของเจ๋ง
ใช่ค่ะ
แล้วเข้าไปบ้านเจ๋งทำไมอ่ะ
เบื้องต้นก็คือเนี่ยแหละค่ะไปสอบถามเรื่องยาเสพติด ค่ะแล้วพอดี
แล้วเจ๋งมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไหม
ไม่ค่ะน้องก็เลยไล่ออกมาบอกว่าอย่ามาทำอะไรที่แบบว่าเออแบบเนี้ยมามาในมาในบริเวณบ้านเขา
อืม
คือเขาไม่มายุ่งเรื่องยาเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวแม่ต้องเอาให้ชัดนะ เจ๋งอยู่ในบ้านบ้านอยู่ในซอยโรงเหล็กแล้วผมอยากรู้ว่าแฮกเนี่ยเข้าไปหาเจ๋งทำไม
เขาบอกว่าเอายาบ้าเอาเอายาเสพติดสิบเม็ดอะค่ะเพื่อที่จะไปแลกสว่านกับคนในนั้น แต่คนในนั้นนั่นหมายถึงว่าไม่ใช่คนในบ้านของเจ๋งค่ะ
เป็นใครก็ไม่รู้
เป็นใครก็ไม่รู้
แต่ดันเข้าไปในบ้านเจ๋ง
ค่ะ
เจ๋งก็งง
ใช่ค่ะ
ว่าเอ้าเอายาเสพติดมาให้ฉันในบ้านทำไม
แล้วเขารู้ว่าเขารู้ว่าคือมียาเสพติดไปด้วยเจ๋งก็เลยบอกว่าจะไม่ให้มาวุ่นวายในสถานที่ของเราเพราะว่าบ้านเราคือพื้นที่ส่วนบุคคล
เออ อืม
ซึ่งเขาบุกรุกเข้ามา
หลังจากนั้นก็เลยมีเรื่องกัน
ก็เกิดปากเสียงกันจนทะเลาะวิวาทกัน
อ่าอันนี้คือใช่ไหมอันนี้คือซอยโรงเหล็กป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะเข้าไปในนี้นะ
นี่ค่ะนี่คือที่นี่คือใช่ค่ะ ถูก
อ่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะนี่คือถนนเข้าบ้านแม่บ้านยายค่ะ
ก็คือ อ่าโอเคก็คือเข้าไปเนี่ยก็คือปรากฏว่าทางแฮกไปมีเรื่องกับเจ๋ง
ค่ะ
ซึ่งเจ๋งก็บอกเขาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เนี่ยค่ะนี่คือบ้านของเจ๋ง
อ่ะหลังจากนั้นยังไงต่อฮะ
ค่ะนี่คือบ้านเจ๋งค่ะ
คือว่าเขามีปะเขามีการทะเลาะวิวาทกันในครั้งแรกแล้วเบื้องต้นนายแฮก ได้กลับไปตามพวกมาเพราะว่าเหมือนกับจะสู้กันไม่ได้ในครั้งแรกก็คือสู้กันด้วยมือเปล่าค่ะก็คือพอนายแฮกตามพวกกลับมาอีกประมาณสิบกว่าคน
อืม อืม
อาวุธครบมือค่ะ
มีอะไรบ้างอาวุธครบมือที่พูด
ที่น้องได้เห็นในเหตุการณ์คือมีมีดมีปืนมีไม้เบสบอล
เดี๋ยวนะมีปืนด้วยเหรอ
ค่ะ
แม่มั่นใจเหรอ
น้องยืนยันค่ะ
น้องไหนยืนยัน
น้องที่ชื่อต้นค่ะ
น้องน้องที่ชื่อต้นที่อยู่ในเหตุการณ์
อ่ะเดี๋ยวยายทีละคนนะผมถามแม่ก่อนนะแม่ตอบนะอ่ะโอเคตกลงว่าวันนั้นเนี่ยที่อยู่ในซอยโรงเหล็กเนี่ยกี่คน
มีเจ๋งมีแจ็คที่เป็นเพื่อนเจ๋ง
อืม
มีต้นที่เป็นพี่
อืม
ของของเจ๋ง
อ่า
แล้วก็มี เอ่อเต๋าใช่ค่ะที่เป็นเพื่อนของเจ๋ง
เต๋า อืม นะผมพูดผมอยู่ในเหตุการณ์เลยนะเนี่ยใครอีก
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็จะมีน้องสะใภ้ที่เป็นแฟนของต้น
อ่าแฟนต้นนะ
ค่ะ
อ่าเขาหมดห้าคน
ค่ะแต่ว่าตัวน้องสะใภ้นี่คือเขาจะโดนแค่รู้สึกว่าเขาจะโดนตีมาแค่ทีสองทีแล้วก็คือเขาไม่ให้มายุ่ง
ถูกไหมฮะ ผู้หญิงก็โดนด้วย
โดนค่ะ
แล้วใครโดนเอาปืนจ่อ
ต้นค่ะ
ต้นถูกเอาปืนจ่อ
จ่อไว้
อ่า
เพื่อไม่ให้มายุ่งกับการที่ว่าเขาก็ยังตะลุมบอลอยู่กับเจ๋ง
อืม
กับแจ็คค่ะ
ห้าคนนั้นไปทำร้ายแจ็คอ่าห้าคนนั้นไปทำร้ายทางทางฝั่งของแฮกก่อนไหม
ไม่ค่ะ
คือแฮกเอาพวกมาเลยกี่คนนะ
คือเขามีการทะเลาะวิวาทกันในเบื้องต้นไม่ทราบทางทางแม่จะไม่ทราบว่าใครที่เป็นคนเริ่มก่อนอันนี้แม่ขอให้น้องเป็นคนตำรวจเป็นคนตัดสินว่าใครเริ่มใครเริ่มยังไงเพราะว่าคำให้การของน้องคือแม่ก็ไม่ได้ไปไปรับรู้ตรงจุดนั้นแต่ว่ามีการทะเลาะวิวาทกัน
มีการเอาปืนจ่อกันจริง
ค่ะ
นะฮะอ้าวแล้วไอ้เจ้า คนที่ไอ้ที่ถูกแทงอ่ะคือคิวถูกแทงเนี่ยเขาบอกแจ็คเป็นคนแทง
ใช่ค่ะ
ฝั่งของบ้านแม่เป็นคนแทง
ตรงเบื้องต้นตอนนี้ ตรงเบื้องต้นตอนนี้คือในการชุลมุนในการที่เขาทะเลาะวิวาทกันอยู่อะค่ะ ทางเราก็ว่ายังไม่แน่ใจว่าใครแทงทางทางตำรวจก็ยังไม่สามารถสรุปได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าทั้งอาวุธด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าคำให้การคือยังไม่มีบทสรุปว่าใครเป็นคนแทงแต่เบื้องต้นเขาสันนิษฐานว่าเป็นแจ็คค่ะ
เป็นแจ็คซึ่ง
ค่ะ
อยู่ทางในซอยบ้านแม่เนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเป็นคนแทง
ค่ะ
อ่ะแน่นอนหลังจากนั้นพอมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งตีกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะฮะคิวก็ถูกแยกไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็คือโรงพยาบาลวิภารามชัยปราการ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ส่วนแจ็คนะครับก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถูกย้ายไปที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
ใช่ค่ะ
สองโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะพอหลังจากนั้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือมีกลุ่มของมินแล้วก็กัก
ค่ะ
นะฮะเขาบุกไปที่โรงพยาบาลวิภารามก่อน
ใช่
ที่ชัยปราการเนี่ยนะฮะไปดูเพื่อนของเขาก่อนคือคิวว่าตาย
ใช่
หลังจากนั้นเขาไปต่อยหมอ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ไปต่อยหมอเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเขาออกมาจากโรงพยาบาลนี่นะฮะคือเหตุการณ์ที่เขาไปต่อยหมอ เนี่ยนะฮะที่วิภารามชัยปราการ เนี่ยนะฮะคือกักกับมินนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมถามหน่อยไอเหตุการณ์เนี้ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทราบเรื่องไปแล้ว แล้วแม่ ไปอยู่ตรงเหตุการณ์ตอนไหน
ตัวแม่เองแม่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่นั่งรถมูลนิธิพาแจ็คมาหาหมอค่ะ แล้วทีนี้เบื้องต้นก็คือมารอฟังข่าวเพราะว่าตอนนั้นยังแจ็คไม่มีญาติมาไม่ไม่ทางญาติแจ็คคือยังไม่รู้เลยว่าแจ็คบาดเจ็บแม่ก็เลยไปเป็นญาติให้ก่อนซึ่งพอตรงจุดนี้มาแล้วแม่บอกว่าเขาเริ่มตอนที่ตัวตัวคนเจ็บมาถึงโรงพยาบาลทีแรกค่ะ เขามีการมาข่มขู่แล้วรอบนึง
ไปที่ปู่เจ้านะ
ไปใช่ค่ะ
อ่าเมืองสมุทรปู่เจ้า
เขาเขามาข่มขู่แล้วรอบนึงว่า
ใครใครข่มขู่
ทาง ทางกลุ่มของมหาวงศ์อะค่ะ แต่ว่าใคร
เป็นใครพอจะรู้ไหม
ไม่ไม่ไม่ทราบค่ะเพราะว่าตอนนั้นนะแม่นั่งอยู่ข้างในเพราะว่าแม่นั่งอยู่คนเดียว
อ่าโอเค
ค่ะแล้วเขาก็มีประประมาณว่า ถ้าเพื่อนกูตายนะ กูจะเอาให้มึง ตายตกตามกันไป
เขามาขู่ตรงไหน
เขามาคุยอยู่ตรงข้างหน้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
เขาเขายืนดักรออยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่แล้วเหรอ
ตอนนั้นคือเขาอยู่ที่ข้างหน้าโรงพยาบาลเพราะเขารู้แล้วว่าน้องคนเจ็บอยู่ในห้องฉุกเฉิน
ก็คือแจ็ค
ก็คือแจ็คค่ะ
อ่าซึ่งแม่ก็อยู่ข้างในแม่แม่มาส่งเขา
แม่แม่แอบแม่แอบอยู่ข้างในเพราะว่าแม่ก็กลัวเพราะพยาบาลบอกว่าเดี๋ยวแม่หลบเข้าไปในในก่อนนะทางมูลนิธิด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดเรามาเป็นญาติแจ็คแล้วเดี๋ยวกลัวว่ามันจะอันตรายเพราะตอนนั้นแม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลคนเดียว
ครับ อืม
พอลูกชายรู้เรื่องนี่แหละค่ะว่าแม่
ลูกชายคือบอล
ใช่ค่ะ
ลูกชายแม่รู้เรื่องอ่าตอนนั้นเขาอยู่ที่ไหนก่อนหน้านั้นที่เขามีเรื่อง
ค่ะ ตอนนั้นเขาอยู่ที่บ้านนะคะเถื่อคืออยู่ที่ในบ้าน
แต่ว่าเขาไม่ได้ออกมา
ไม่ได้ออกมาค่ะ
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแต่พอรู้ว่าแจ็คที่แม่พามาส่งโรงพยาบาลน่ะซึ่งเขารู้จัก
ไม่ได้รู้เรื่องค่ะ ค่ะ
แล้วแม่เองก็อยู่โรงพยาบาลเขาก็ตามมาหาแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะเขาห่วงเขาห่วงว่าเดี๋ยวแม่จะอันตรายเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่กลับบ้านก่อนเดี๋ยวหนูมาดูเองว่าเพื่อนเป็นไง
ที่โรงพยาบาล เออ
ใช่ค่ะเขาก็เลยเริ่มมีกลุ่มเพื่อนที่ที่ได้ข่าวก็กลุ่มหนึ่งประมาณเจ็ดแปดคนก็ได้มีการแบบว่าเหมือนไปรวมรอฟัง
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นแจ็คก็อาการที่ค่อนข้างแย่เหมือนกันค่ะ
แจ็คโดนอะไรบ้าง
เบื้องต้นที่รู้ก็คือทางทางทางหัวเขาเนี่ยคือมีแผลรอยฟัน แล้วก็ตามแขนนี่คือแขนนี่เขาจะค่อนข้างสาหัสเลยตรงที่ว่า
แต่เมื่อวานนี้ผมคุยกับแม่กับพ่อของคิวเขาบอกว่าแจ็คไม่ได้เป็นอะไรมาก
ไม่ใช่ค่ะ แจ็ค
ตรงจุดนี้ทางเราก็ข้องใจเหมือนกันค่ะว่าตอนที่นำน้องเข้าไปส่ง น้องอยู่โรงพยาบาลได้แค่เพียงวันเดียว ทางโรงพยาบาลดันน้องออกมา
ใช่ค่ะ
น้องนี่คือใคร
ทั้งแจ็คแล้วก็ทั้งทั้งบอลเลยค่ะ
ทั้งแจ็คและน้องบอล
โดยที่ มีการเอ็กซเรย์ทำแผลเย็บแล้วก็บอกว่า ให้น้องออกมาพักฟื้นข้างนอก
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนไปถึงตรงนั้นผมขออนุญาตย้อนกลับมานิดนึงก่อน
ค่ะ
สรุปแล้วบอลนะฮะซึ่งอยู่ที่บ้านไม่ได้รู้เรื่องเลย
ไม่ค่ะ
แล้วก็เป็นห่วงแม่
ใช่ค่ะ
เพราะแม่เนี่ยเป็นคนไปส่งแจ็คที่โรงพยาบาลเพราะว่าเห็นแจ็คเนี่ยถูกทำร้าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่ก็เลยพาแจ็คไป
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นแก๊งมหาวงเขาแยกกลับไปแล้ว
ค่ะ
แม่ไปส่งเสร็จปุ๊บแม่ออกมายืนด้านหน้าโรงพยาบาลปรากฏมีคนเนี่ยมาขู่แม่บอกว่าถ้าเพื่อนกูเป็นอะไรไปเนี่ย
ตอน
มึงโดนกันแน่
ประมาณนั้นค่ะ
ถูกไหมฮะหลังจากนั้นบอลลูกแม่เนี่ยเป็นห่วงแม่ก็เลยมาที่โรงพยาบาลปู่เจ้า
ใช่ค่ะ
บอกให้แม่นะกลับไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวผมอยู่ดูเอง
ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นไอ้กลุ่มนั้นเขาก็มา
ใช่ค่ะ
พอทางกลุ่มนั้นเขารู้ว่า เพื่อนของเขาเสียชีวิตเขาก็เลย ประธานโทสะก็คือเข้ามาอย่างในคลิปเลยว่าจะมีคลิปที่ว่าแห่แห่เข้ามาเลยอะค่ะ
เออ
แล้วทางกลุ่มน้องที่ที่รอฟังข่าวอยู่ทางในโรงพยาบาลนะคะ
ตอนนั้นแม่กลับกลับบ้านไปยัง
ตอนนั้นแม่กลับไปได้สักแป๊บนึงแล้ว
เพราะเพราะว่าลูกแม่คือบอลเขาบอกให้แม่กลับไปแม่ก็เลยกลับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
บอลเขาอยู่ที่นี่แทนแม่
ใช่ค่ะ
ปรากฏเขาโดนเลย
ใช่ค่ะ
อาการบอลเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้เบื้องต้นน้องก็อาการดีขึ้น
ครับ
เริ่มนั่งได้พูดได้เดินได้
อ่า
ก็ก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะแต่ก็ยังยังต้องพักฟื้นในระยะหนึ่ง
ครับ ครับ นี่นี่คือนี่คือบอลนะยายใช่ไหม
เอ่ออันนี้เป็นน้องอีกหนึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มทางโรงพยาบาลค่ะ
นี่ใคร เอ้ยน้องอีกคนนึงไม่ใช่บอลใช่ไหมคนนี้
ไม่ใช่บอลค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ที่โดนที่จะมีแผลค่อนข้างสาหัส
เป็น เป็นแฟรงค์ค่ะ แฟรงค์ก็โดนอีกคนหนึ่งค่ะตอนนี้ยายดูแลอยู่
เป็นกลุ่มน้องที่อยู่ในโรงพยาบาลที่ได้
ครับ
เป็นกลุ่มที่โดนในโรงพยาบาล
ได้โดนบุกเข้าไป
อ่าเดี๋ยวนะทีละคนยาย
อันนี้คือน้องบอลค่ะ
อันนี้คือบอลใช่ไหมนี่หลานยายใช่ไหม
อันนี้คือน้องบอลค่ะแต่คนแรกเป็นแฟรงค์ค่ะ
เออแล้วตอนนั้นยายอยู่ที่ไหนครับตอนที่มีเรื่องอ่ะ
ยายน่ะไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่ยายไป จันทบุรี
ไปต่างจังหวัด
อ่า
เพื่อไปส่งอีกเพื่อนของน้องๆอีกชุดหนึ่งเพื่อผลักดันออกจากพื้นที่
มา
คือต้องหนีกันเลย
ใช่ค่ะ
เอาพูดง่ายๆคือหนีเลย
ทุก ใช่ค่ะทุกคน
ตอนนี้เราต้องใช้คำพูดว่าเราหนีเลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เรากลัวความปลอดภัยของน้องๆ
ทำงานไม่ได้ ใช่ปลอดภัยแน่นอน
คือกลัวแก๊งแก๊งเนี้ยแก๊งที่เข้ามาแก๊งของกั๊กแก๊งของมินเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะผมจะไปพูดแก๊งมหาวงก็ไม่ได้เพราะบางคนก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่มหาวง
ใช่ค่ะถูกค่ะถูกค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราเลยอย่าไปพูดว่าแก๊งมหาวงเลยเนาะเอาเป็นเป็นเพราะว่าเดี๋ยวคนมหาวงเขาจะรู้สึกไม่ดี
ใช่ค่ะถูกค่ะ ถูกยายเห็นด้วยยายเห็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนอะเอาเป็นเอาใครทำก็คนนั้นแล้วกัน
ใช่ค่ะถูกค่ะ
ใช่ค่ะ
แก๊งของกั๊กกับมินแล้วกัน
ถูกค่ะ ใช่
ค่ะ
นะพูดอย่างนี้ดีกว่าอ่าทีเนี้ยพอหลังจากที่บอลถูกกระทืบ หัวเหอพังหมดอย่างเมื่อกี้หัวเหอแตกหมดนี่
ใช่ค่ะ
นะฮะเอ่อเห็นบอกว่า มีการแจ้งยอดของโรงพยาบาลกลับมาหรือยังไงฮะ
เบื้องต้นรู้สึกว่าทางโรงพยาบาลเขาจะมีการแจ้งยอดค่าเสียหายมาค่ะ
ครับทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
มีการให้ข่าว
ตอนนี้ทางเบื้องต้นของวิภารามน่าจะประมาณที่เห็นในข่าวประมาณสองล้านกว่า
สองล้าน
วิภารามสองล้านคืออุปกรณ์ที่เสียหายอุปกรณ์ทางการแพทย์เสียหายในสองล้าน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปู่เจ้าล่ะ
ปู่เจ้าเฉพาะเครื่องโต๊ะเก้าอี้อะไรเงี้ยห้าหมื่น
ประมาณคร่าวๆค่ะ
แต่ คุณหมอท่านบอกว่าจะมีการฟ้องแพ่งเรื่อง ค่าเสียหายเพิ่มเติมอีกสองล้าน
อีกสองล้านเป็นสี่ล้าน
ใช่ค่ะ
แล้วทางฝั่งของกั๊กกับมินคนที่เขาไปบุกตะลุยไปไปต่อยหมอไปกระทืบลูกแม่ต่างๆนานาเนี่ยเขาบอกว่าไง
จ้ะ
เบื้องต้น
มีการให้ข่าว
เขาบอกว่าไง
เบื้องต้นที่เราได้ได้รับข่าวจากทางที่เขาให้สัมภาษณ์ข่าวก็คือว่า เขายินยอมชดใช้ค่าเสียหาย แต่เขาก็ต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งชดใช้ด้วย
คือลูกแม่ด้วย
ค่ะ
อ้าว เหรอ คือหมายความว่าลูกแม่เนี่ยถูกกระทืบปางตายสมองบวม
ค่ะ ค่ะ เขาจะให้เราไปร่วมชดใช้ค่าเสียหายร่วมกับเขาด้วยเพราะว่าวิวาทร่วมกันเขาใช้คำนี้ค่ะ
วิวาทร่วมกัน
ทั้งๆที่เขาเป็นคนบุกเข้ามาในโรงพยาบาลเพื่อมาทำร้ายกลุ่มน้องๆ
อืม
ซึ่งน้องๆมีการชุลมุนมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะที่ในการป้องกันตัวแต่สังเกตได้จากทุกคลิปกลุ่มของน้องๆที่มารอฟังข่าวน้องอะค่ะ
ลองฟังฟังข่าวแจ็คอ่า
จะโดนต้อน ใช่ค่ะโดนของแจ็คน่ะคือจะโดนต้อนจะโดนต้อนชนมุมหมดเลยค่ะเนี่ยเหมือนอย่างน้องก็ชนมุม
อ่า
หรือแม้แต่ทางกลุ่มค่ะทางกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่แม้กระทั่งเด็กกระทั่งผู้หญิงก็มีค่ะ
นี่คือบอลนะ ยาย เห็นภาพหลานตัวเองโดนอย่างนี้รู้สึกไง
ยายเข้าใจความรู้สึกของแม่น้องน้องที่เสีย เพราะว่าขนาดลูกเราไม่ตายอะลูกเราโดนแบบเนี้ยความรู้สึกของเราอะยังขนาดนี้เลยแต่ทีนี้ยายไม่เข้าใจว่าทุกคนโกรธแค้นกันขนาดนี้เลยเหรอทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้และที่ทำมันคือโรงพยาบาล
อืม
มันคือที่ที่ช่วยชีวิตคน มันไม่ใช่ที่ที่พวกพวกหนูจะมาทำกันแบบนี้อะจ้ะเพราะว่ายายเลี้ยงเด็กๆมาเลี้ยง
อืม หลาน
เลี้ยงหลานมาทุกคนแม้แต่เพื่อนๆของลูก ยายให้ความรัก เด็กทุกคนเหมือนลูกเหมือนหลานยายดูแลทุกคนเท่าที่ยายช่วยได้ แล้วทุกคนให้ความเคารพยายเหมือนแม่เหมือนยายเพราะฉะนั้นยายสอนเด็กทุกคนให้รู้จักมีเมตตาให้รู้จักช่วยเหลือให้รู้จักประกอบสัมมาอาชีพที่สุจริต
อืมก็คือเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากแฮกคนเดียวเลย
นี่คือ ใช่ค่ะ
คือแฮกเนี่ยเอายาไปขายในซอย
ใช่ค่ะ
นะฮะปรากฏว่าคนในซอยก็คือเจ๋งเขาบอกที่นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมึงออกไปจากพื้นที่กูซะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปรากฏแฮกไม่พอใจต่อยกันพอต่อยกันแฮกแพ้แฮกโทรศัพท์ตามเพื่อนมาหนึ่งในนั้นมีคิวมาด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้รู้จักกับแฮกนะแต่เขามาด้วยอ่ะพอมาในพื้นที่ปรากฏคิวถูกแทง
ใช่ นี่แหละนี่นะ
ไปเสียชีวิตโรงพยาบาลคนชื่อกั๊กกับมินนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนของคิวอีกต่อหนึ่งเขารู้ข่าวเขาก็ไปที่โรงพยาบาล
ใช่
พอเห็นเพื่อนตายเขาไปต่อยหมอพอต่อยหมอเสร็จปุ๊บย้ายมาที่โรงพยาบาลปู่เจ้าพอไปเจอลูกของแม่ซึ่งบอกว่าเป็นห่วงแม่ให้แม่กลับบ้านก่อนเดี๋ยวลูกจะเฝ้าคนที่ถูกทำร้ายเองปรากฏเขากลับมารับกรรมแทนแม่
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือ ถูกตีซะสมองบวมอ้วกตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ใช่
คือตอนนี้เบื้องต้นที่
ตอนนี้
ดีแล้ว
เมื่อวานนี้
ดีขึ้นค่ะ
ประประมาณตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ที่สำคัญโดนเรียกเงินไปอีก
เขาจะให้ช่วย
เพราะทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่าไอ้คนที่บุกเข้าไปเนี่ยต้องชดใช้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์สองโรงพยาบาลรวมสี่ล้านแต่ว่ากั๊กกับมินบอกเลยบอกว่าอ๋อจ่ายได้ยอมรับผิดชอบแต่ไอ้พวกที่ถูกกูกระทืบก็ต้องโดนด้วยเหมือนกันเพราะร่วมกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในการทะเลาะวิวาท
เบื้องต้นเขาให้การอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อ้าวพักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาถามพี่สงกรานต์นิดนึงว่าไอ้แบบนี้ต้องทำยังไงนะฮะ กลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับพี่สงกรานต์กรณีแบบนี้คือยังไง
คือประเด็นแรกที่ถึงที่ต้องฝากคือพนักงานสอบสวนแล้วก็ทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลทั้งที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
อืม
อย่าไปเหมาเข่งเด็ดขาด
อืม
นะครับเอาตัวคนที่ลงมือกระทำความผิดคือผู้ก่อภัยจริงๆพี่หนุ่ม
ทีนี้ในมุมของข้อกฎหมายอย่างนี้ดีกว่าพี่กรณีที่ว่าทางลูกชายเขาเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตอนตีกันเลยนะฮะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยในในเหตุการณ์มันแบ่งเป็นสามเหตุการณ์
ครับ ครับ อ่า
เหตุการณ์แรกเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือเหตุการณ์ที่อยู่ในซอยโรงเหล็ก
ครับ
นะฮะเหตุการณ์ที่สองคือเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลวิภารามชัยปราการ
ครับ
เหตุการณ์ที่สามคือเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลปู่เจ้า
ครับ
สามเหตุการณ์ถูกไหมฮะเหตุการณ์แรกเลยเนี่ยนะฮะทางฝั่งของน้องบอลเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ครับ
เขาไปอยู่ในเหตุการณ์ที่สาม
ครับ
เหตุการณ์ที่สามก็คือตัวแม่เองเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกกันไปว่าแม่เนี่ยไปส่งคนเจ็บ
ครับ
ก็คือก็คือเจ้าเจ้าเจ้าแจ็ค
ครับ
นะฮะปรากฏว่าแจ็คเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว บอลรู้เรื่องเป็นห่วงแม่บอกแม่กลับบ้านเถอะเดี๋ยวบอลมาดูแลเอง
ครับ
บอลก็มาถึงเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไอ้กลุ่มตรงข้ามเนี่ยกลุ่ม
อืม
กั๊กกับมินมาถึง
ครับ
ก็คิดว่าไอ้เจ้าบอลเนี่ยคือหนึ่งในคนที่ทำให้เพื่อนเขาตายเขากระทืบคาโรงพยาบาลเลย
ครับ โอ้โห
แบบนี้แล้วถึงเวลาเสร็จปุ๊บบอกว่ากูยอมจ่ายเงินค่าเสียหายให้ก็ได้
ครับ
แต่ทางบอลเองเนี่ยก็ต้องจ่ายด้วยเหมือนกัน
อ้าวพูดงี้ไม่ได้
ยังไงฮะ
คืออย่างนี้ฮะต้องบอกว่าทางโรงพยาบาลอย่าเพิ่งรีบร้อนเรื่องของการฟ้องทางแพ่งรอดูผลสรุปของพนักงานสอบสวนว่ามีความเห็นสั่งฟ้องใครบ้างที่เป็นผู้ลงมือกระทำความผิด
แต่ผมว่าโรงพยาบาลเขาโอเคนะเพราะว่าเขาต้องมีสิทธิ์ที่เขาจะเรียก
ครับ ใช่ฮะแต่ครั้นี้กำลังจะนำเรียนพี่หนุ่มแล้วก็ท่านผู้ชมว่าเพราะพนักงานสอบสวนจะระบุตัวผู้ลงมือกระทำความผิดและโรงพยาบาลเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมเป็นโจทก์ร่วมได้เราเรียกร้องตามปวิทยาสิบสี่หนึ่งได้คือ
ถูกไหมฮะ
เรียกค่าเสียหายทางแพ่งไปกับคดีอาญาได้เลยไม่ต้องฟ้องใหม่
อ่ะเข้าใจ
เพื่อจะได้รู้ตัวเลยพี่หนุ่ม
ตรงนี้เข้าใจแต่ไอ้ปัญหาคือ
เออ อืม
บอลเนี่ยเขาต้องร่วมรับผิดชอบไหม
ไม่ต้องถ้าบอลไม่ได้ลงมือในเรื่องของการกระทำความผิดเช่นทำให้ทรัพย์สินของทางโรงพยาบาลเสียหายถามว่าโรงพยาบาลปกติบินยูชนทั่วไปเข้าได้อยู่แล้ว
ค่ะ
บอลก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวถามว่าบอลเนี่ยแขนขาก็ไม่ด้วนใครก็มาชกก็หลบปัดป้องได้บอลไม่ได้เป็นผู้ก่อภัยฮะ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นบอลไม่จำเป็นต้องรับผิดดังนั้นตัวผู้ต้องหาจะกล่าวอ้างใดๆบอกเอ้บอลต้องรับผิดด้วย นั่นเป็นความเห็นของผู้ต้องหาแต่ในทางกฎหมายตำรวจก็ดีอัยการก็ดีศาลท่านพิเคราะห์ละเอียดว่าใครเป็นผู้ก่อภัยและบอลเนี่ยเป็นผู้ป้องกันตัวจริงหรือไม่ครับ
รวม
ครับอ่าเมื่อกี้จะพูดไงนะฮะ
รวมถึงในกลุ่มที่น้องอยู่ในคลิปทั้งหมดเลยใช่ไหมคะทางกลุ่มของน้องบอล
หมายถึงแจ็คหมายถึงแฟรงค์หมายถึง
ครับ
ที่
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไป
ค่ะ
ค่ะ
แจ็คนอนเจ็บอยู่แฟรงค์เนี่ยไปเฝ้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้ต้องรับผิดชอบค่าเสียหายด้วยไหมฮะ
คือบอกตรงไปตรงมาถ้าเราไม่ได้คนลงมือไม่ต้องฮะถ้าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมาย
อ้าวแล้ว แล้วอย่างการที่ว่าสมมติสมมตินะฮะว่าเราไปเยี่ยมเพื่อน
ครับ ครับ
แล้วมีอีกฝั่งหนึ่งเขาเข้ามาแล้วเขามาทำร้ายร่างกายเราแล้วเราไปหยิบอุปกรณ์ทางการแพทย์แล้วเขวี้ยงใส่เขาอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าเราหยิบนั้นเราก็ต้องรับผิดในส่วนที่เรากระทำความผิดในเฉพาะส่วนที่เราทำนะจะไปเหมาเข่งหมดเช่นเสียหายจนทั้งห้องฉุกเฉินเราไม่ต้องเอาเฉพาะสิ่งที่เราทำให้ทรัพย์สินนั้นของทางโรงพยาบาลเสียหายครับ
เออ เออแต่คนที่เป็นเมนหลักที่ต้องชดใช้ก็คือคนที่บุกเข้าไป
ถูก
เนี่ยกลุ่มเนี้ย
ร่วมกันบุกรุกฮะแล้วมันยอมความไม่ได้มันตั้งแต่สองคนขึ้นไปด้วยคุกนะฮะ
เออ ในคลิปนี้เอาไปใช้สู้คดีได้ไหมฮะ
หลักฐานชัดฮะใช้ได้เลยครับเพราะว่าศาลท่านก็พิเคราะห์ในรายละเอียดต่างๆว่า
เนี่ยค่ะ
อืม
ใครเป็นผู้ลงมือบ้างและเห็นบอกทางโรงพยาบาลนะพี่หนุ่มมีกล้องครบถ้วนเลย
ครับถามแม่นิดนึงแม่เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยในในซอยโรงเหล็กเนี่ยพวกกลุ่มเด็กๆในนั้นเนี่ยถึงขั้นต้องหนีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอะยายเพราะอะไร
ยายผลักดันนอกพื้นที่หมดแล้วค่ะ
เพราะอะไรทำไมอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะ
เพราะว่าเขาคุกคามในคำพูด
อย่างเช่น
อย่างเช่นตอนที่เราอยู่ที่โรงพักไปให้ปากคำที่สำโรงใต้
ครับ
พวกเขาลุมล้อมด้วยมอเตอร์ไซค์แล้วก็ฝูงชนของกลุ่มพวกเขาขนาดสำโรงใต้ต้องเรียกหน่วยสวาทมาคุ้มกัน
อย่างนั้นเลยเหรอเพราะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดวันนี้จะมีการเผาศพคิวเห็นบอกตำรวจต้องระดมกำลังกว่าร้อยนายอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ที่เขาให้การว่ากลัวจะมีเรื่องเนี่ย ขอบอก ผ่านสื่อเลยนะคะไม่มีคนของพวกเราแน่นอนเพราะพวกเราคนทำมาหากินลูกหลานเราทุกคนทำงานและลูกหลานเราทุกคนอ่ะไม่เคยประพฤติเรื่องพวกนี้ให้ตรวจสอบจากประวัติได้เลยเราไม่มีคดียาเสพติดทุกคนค่ะ
อืม
เออทีเนี้ยยายขอโทษนะผมไม่ได้ไม่ได้ก้าวล่วงยายนะคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมสัมภาษณ์มาเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าลูกตัวเองหลานตัวเองดีหมดทุกคน
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่
เออ
ถูกค่ะ
ตอนนี้เราจะไม่ขอใช้คำพูดว่าลูกฉันเป็นคนดี
เออ
เออ
ครับ
ไม่ใช้ไม่ใช้คำนั้น
ใช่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 
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช้คำนี้
เออ
ใช่
หากสิ่งใดที่กระทำผิด
อืม
ก็ต้องรับผิดไป
ต้องรับผิด
ก็ต้องรับผิดไป
ในส่วนนั้น
เรายินยอมเรายินยอมให้ทางคนของเราได้รับผิดในส่วนที่เขากระทำ
ใช่ใช่
ถูก
อืมแ
ใช่
ต้อง
ต่เมื่อวานแต่อะไรแต่อะไร
แต่ แต่ถ้าใครที่กระทำกับเรา คุณก็ต้องยินยอมรับผิดด้วยเช่นกัน
อ่าแต่เมื่อวานเนี้ยทางฝั่งครอบครัวของคิวเข้ามานั่งนะฮะเขาบอกเลยบอกว่าอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่าทางฝั่งของคนที่ไปแทงลูกเขาตายเนี่ย
ค่ะ
อย่างแจ็คเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
หรืออย่างคนอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
บาดเจ็บนิดหน่อย
นะ
ไม่ได้มากแค่เมื่อวานเขาบอกนะเขาบอกนิดหน่อย
เขาไม่ได้ไม่ได้รู้ความจริงเลยเพราะพวกเราไม่เคยมาให้ข่าวไม่เคยมาบอกใครเลย
ไม่นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอันที่จริงแล้วเจ็บมากเจ็บน้อยแค่ไหนทางเรารีบปิดข่าว ไม่ได้ปิดหมายถึงว่าทางเราไม่ได้มีโอกาสได้เปิดเผยกับทางไหนเลยค่ะ
เออใช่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 
ชีวิตต่อไปจะอยู่กันยังไงตอนนี้
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ
อ้าวผมถามเนี่ยต้องมาถามผมว่าใช่
ตอนนี้ มัน มันหวาดระแวงบอก
นี่แหละค่ะ
ฮะ
ตรงๆว่ามันคือหวาดระแวง
มันมีแต่ความหวาดระแวง
จะอยู่ยังไงพี่สงกรานต์
นี่สำคัญเลยฮะ
ทั้งความอันตรายทั้ง
ก็ต้องก็ต้องหนึ่งถ้าเกิดเขามีการข่มขู่ก็ต้องร้องไปยังศาลให้คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวของตัวผู้ต้องหาทั้งหมดและแม่ก็ต้องรีบพาตัวน้องลูกแม่เนี่ยไปให้ปากคำในฐานะผู้เสียหายเช่นเดียวกันพี่หนุ่ม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ภาครัฐก็ต้องดูแลในมาตรการคุ้มครองพยานครับ
เห็นบอกบ้านเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะมีแต่เด็กเล็กๆแล้วก็มีแต่ผู้หญิงที่เราอยู่กันปกติอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นครัวใหญ่
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่
อ้าวเรื่องนี้อยากจะพูดอะไรกับใคร จะพูดกับฝั่งนู้นไหมหรืออยากจะพูดกับตำรวจหรืออยากจะพูดกับใครอาเชิญฮะแม่ยาย
ถ้าออกจะพูดขอจะพูดแบบว่าแทนตัวเด็กๆแล้วกันนะคะว่า
ครับ
คือเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้พวกเขาค่อนข้างใช้ชีวิตลำบาก ในการที่ต้องโดนใครที่ไม่รู้มาบุกรุกกระทำเขา ไม่ว่าเขาจะพลาดพลั้งอะไรไปก็แล้วแต่คือก็แขขอให้เข้าใจว่าคือเขาก็คงจะป้องกันตัว
อืม
รักษาชีวิตป้องกันตัวไม่ว่าใครจะผิดแบบไหนอะไรยังไงอันนี้ก็คือแล้วแต่ทางตำรวจ
กฎหมายตัดสิน
อ่า
ให้กฎหมายตัดสิน
คิดว่าจะนัดฝั่งคู่กรณีมาพูดคุยและเคลียร์กันให้จบไหม
ทางจุดนี้ถ้าเขาเต็มใจเราก็เต็มใจค่ะ
เพราะเราอยากจบอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเราอยากจบ
ใช่
แต่เราก็ไม่รู้เขาจบเขาจะยอมจบหรือเปล่าเพราะฝั่งเขามีคนตายเขาอาจจะมีการแค้นเคืองในใจ
เราไม่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่เรากลัว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะ
ครับ
ก็วันนี้ในมุมของพี่สงกรานต์ก็บอกว่าไอ้เรื่องของการชดใช้ร่วมกันอันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีว่า
ครับ เฉพาะส่วน
เฉพาะส่วน
ใครลงมืออย่างไรต้องรับผิดชอบตรงนั้นครับแล้วก็อย่าเหมาเข่งเด็ดขาด
อ้าวโอเคนะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้วันนี้ถือว่าได้ระบายในความรู้สึกของเราแล้วพูดข้อเท็จจริงในมุมของเราไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนในมุมของกฎหมายนะฮะใครเป็นคนแทงทางฝั่งเขาเสียชีวิตก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายไป
ใช่ใช่
ครับ
แต่ในมุมของลูกเราก็ยืนยันว่าลูกเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่เป็นคนถูกทำร้ายร่างกายเพราะ
ยืนยันค่ะ
ใช่
ฉะนั้นไม่น่าจะต้องมานั่งเสียเงินอะไรด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะอ้าวเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับ
ใช่ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ